สืบสานพระราชปณิธาน หน้าที่หลักของพวกเราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับคือหน้าที่ ในการถวายอารักขาและรักษาความปลอดภัย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ นะครับทุกพระองค์ เราจะต้องทำหน้าที่ในการถวายงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ นะครับและที่สำคัญ อย่าให้เกิดข้อบกพร่อง เกิดขึ้นได้โดยเด็ดขาด ในหลายๆเรื่อง เราสามารถที่จะแก้ตัวในครั้งต่อไป นะครับแต่ในเรื่อง การถวายอารักขาและขอความปลอดภัยถือว่าเป็นภารกิจสูงสุด นะครับโอกาสที่จะมีการแก้ตัวในครั้งต่อไปอาจจะไม่มี การขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริ ในโครงการพระราชดำริของรัชกาลในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลปัจจุบัน นะครับเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชน ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของพวกเราทุกคน ที่จะต้องช่วยกันในการขับเคลื่อน นะครับโครงการพระราชดำริทุกๆโครงการให้สำเร็จผลให้ได้ โครงการตำรวจพันดี นะครับซึ่งเป็นที่ สำคัญและถือว่าเป็นเกียรติยศ ของตำรวจภูธรภาค 5 เพราะมีหน่วยเดียวที่ได้รับ หน้าที่ในการขับเคลื่อนโครงการตำรวจพันดี นะครับ หน้าที่ในการ ดูแลความเรียบร้อย ทั้งบริเวณ พระตำหนัก ทั้ง 9 แห่ง นะครับตลอดจน บริเวณโดยรอบชุมชนโดยรอบ ให้เกิดความ มั่งคั่งและยั่งยืน ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบพระตำหนัก มีความอยู่ดีกินดีและก็มีความสงบสุข นะครับและที่สำคัญก็คือ ได้รับการดูแลจากพี่น้องตำรวจของเราทุกๆคน อีกประการหนึ่ง นะครับถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กรณีที่เกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับ ทุกสถานีตำรวจทุกกองบังคับการ ทุกจังหวัดขอให้ นำจิตอาสา ไปทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับถือว่าเป็นอัตโนมัตินะครับไม่ต้องสั่งการ ซึ่งในครั้งที่ผ่านมาที่สารพีก็ขอขอบคุณท่านรองผู้บัญชาการนะครับทั้ง3ท่าน ที่ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับไปทำการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จิตอาสานะครับเป็นที่เรียบร้อย การปลูกฝัง ความรักชาติ นะครับ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเอง นะครับครอบครัว ตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเราทุกคน นะครับ เรื่องการสืบสานพระราชปณิธาน ถือว่าเป็นภารกิจสูงสุดของพวกเราทุกคนที่จะต้องช่วยกันในการขับเคลื่อน นะครับและก็ทำให้ได้สำเร็จผลอย่างเป็นรูปธรรม